ทัศนศิลป์ด้านประติมากรรมสมัยลพบุรี ลักษณะเด่นของประติมากรรมสมัยลพบุรี วัสดุที่ใช้ส่วนใหญ่ทำจากหินทราย โดยเฉพาะหินทรายสีเทาหรือสีชมพู ซึ่งเป็นวัสดุที่หาง่ายในท้องถิ่น นอกจากนี้ยังมีการนำสำริดและดินเผามาทำ รูปแบบศิลปะมีความแข็งแรงและหนักแน่น และยังมีลักษณะที่ดูเป็นธรรมชาติ อิทธิพลจากขอมได้รับอิทธิพลจากขอมอย่างมาก โดยเฉพาะในด้านการแสดงออกทางสีหน้า การแต่งกายและเครื่องประดับ การแสดงออกทางอารมณ์ พระพักตร์ของพระพุทธรูปมักแสดงความรู้สึกที่สงบเยือกเย็น ยิ้มเล็กน้อยแบบมีวินัย แต่ไม่ยิ้มกว้าง ใบหน้าเหลี่ยมและจมูกโด่ง เครื่องแต่งกาย แต่งกายและเครื่องประดับจะมีความละเอียดอ่อนและซับซ้อน เช่น การนุ่งผ้าที่เป็นชั้นๆ มีเข็มขัด เครื่องประดับที่สวยงาม ตัวอย่างผลงานด้านประติมากรรมสมัยลพบุรี เช่น พระพุทธรูปนาคปก เป็นประติมากรรมที่พบมากที่สุด ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนคร ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสงบพระพักตร์และรายละเอียดของพญานาคที่ดูน่าเกรงขาม เป็นประติมากรรมที่พบมากที่สุดในสมัยนี้ ผสมผสานระหว่างพุทธศาสนากับคติความเชื่อเรื่องพญานาค โดยพุทธรูปจะประทับอยู่บนบัลลังก์นาค มีพญานาคเจ็ดเศียรแผ่พังพาเหนือเศียรของพระพุทธรูป เพื่อปกป้องคุ้มครอง ทัศนศิลป์ด้านสถาปัตยกรรมสมัยลพบุรี ลักษณะเด่นของสถาปัตยกรรมสมัยลพบุรี วัสดุที่ใช้ วัสดุหลักในการก่อสร้างคือหินทราย ซึ่งเป็นหินที่แข็งแรงและทนทาน นอกจากนี้ยังมีการใช้ศิลาแลงในการสร้างฐานรากและผนังบางส่วน รูปแบบหลักที่นิยมสร้างคือปราสาทหิน ซึ่งได้รับอิทธิพลจากขอมอย่างเต็มที่ โดยมีรูปแบบสำคัญคือปราง หรือที่เรียกว่าปราสาท เป็นอาคารหลักที่มีลักษณะรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส มีเรือนยอดเป็นชั้นๆซ้อนกันขึ้นไป ยอดปรางมักจะแกะสลักเป็นรูปดอกบัวตูม หรือมีเจดีย์เล็กๆล้อมรอบ บรรณาลัย เป็นอาคารที่มีขนาดเล็กกว่าปราง มักจะอยู่คู่กับปราง ทำหน้าที่เป็นห้องสมุดหรือเก็บคัมภีร์ กำแพงแก้ว เป็นกำแพงที่ล้อมรอบอาคารหลัก ทำหน้าที่เป็นพุทธวาสกำหนดและขอบเขตของศาสถาน การวางผัง การวางผังของศาสถานมักเป็นไปตามคติความเชื่อทางศาสนา มีการสร้างอาคารเป็นศูนย์กลางล้อมรอบอาคารอื่น และกำแพงแก้ว ตัวอย่างสถาปัตยกรรมสมัยลพบุรี เช่น ปราสาทหินพิมาย จังหวัดนครราชสีมา เป็นศาสถานที่มีขนาดใหญ่และโบราณ สมบูรณ์ที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทย สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่งและได้รับการบูรณะในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดเพื่ออุทิศให้แก่พุทธศาสนาแบบมหายาน ปราสาทแห่งนี้แสดงให้เห็นถึงรูปแบบสถาปัตยกรรมลพบุรีอย่างชัดเจน ทั้งปางประธานและมีการแกะสลักอย่างวิจิตรงดงาม และการจัดผังที่สมมาตร ต่อมาพระปรางสามยอดจังหวัดลพบุรี เป็นสถาปัตยกรรมที่โดดเด่นและเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดลพบุรี สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด เป็นศาสถานในพุทธศาสนาแบบมหายาน ประกอบด้วยปางสามองค์ที่สร้างจากศิลาแลงและตกแต่งด้วยปูนปั้นที่สวยงาม แม้จะทรุดโทรมไปบ้าง แต่ก็ยังคงความสง่างาม และเป็นตัวอย่างที่ดีของศิลปะลพบุรี สุดท้ายนี้ก็สามารถสรุปได้ว่า ศิลปะสมัยลพบุรี คือศิลปะที่มีเอกลักษณ์เฉพาะแสดงถึงการหล่อหลอมรวมทางวัฒนธรรม โดยมีแก่นสำคัญอยู่ที่ความแข็งแกร่ง สงบนิ่ง ความศรัทธาในศาสนาอย่างลึกซึ้ง ซึ่งส่งผลให้เกิดงานศิลปะที่ยิ่งใหญ่ และทรงคุณค่าจนมาถึงปัจจุบัน ขอขอบคุณที่รับฟังจนจบนะคะ หากมีข้อมูลที่ผิดพลาดประการใด พวกเราก็ขออภัยและจะนำไปปรับปรุงค่ะ ขอบคุณค่ะ